โอ้ย สวัสดีครับ มาอยู่กับผมน้องพึกเหมือนเดิม วันนี้ก็เรียกเกม Second Extinction ไม่ต้องอ่านถูกปะนะทุกคน ก็วันนี้ ก็เนื่องจากว่าเกมนี้มีอัปเดตมานะทุกคน ผมเลยจะไปดู เลือกตัวละครแบบ นี่แล้วกัน ลากหัวคม เอาล่ะเสียเวลามากพอละลุยเลยดีกว่า มาแวว แมปมันก็ดูเปลี่ยนไปนะทุกคน ตอนที่ผมเล่นนอกรอบมันจะแบบว่ายังไงอะทุกคน ตัวแมปมันจะแบบมีแต่ควันอะตอนที่ผมเล่นนอกไมค์ที่ยังไม่มีการอัปเดตเนี่ย ใจเย็นลูกพี่ เจอปืนกระสุนระเบิดกูหน่อยเรียบร้อยหมดคันหัวอีกไง ต่อมึงจะต่อกรคนมีปืนนะฮะ ไอ้แรปเตอร์อย่าต่อกรคนมีปืนนะ ฟาดหน้าเข้าไปตายต่อรองคนมีปืน มาดิ ต่อรองคนมีปืนเหรอ มึงต่อรองคนมีปืนเหรอ <laughs> ตายหมด โอเคตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะทุกคน skip เมื่อกี้เลย <laughs> นี่แหละครับการ skip ที่ถูกต้อง เนียน เฮ้ยไม่มีไดโนเสาร์คุม ไม่มีก็ผีละไม่มีก็ผีละไม่มีก็ผีละ ตายก็ได้หมดไอ้พวกผู้คุมว้าย ตายให้หมดถ้าพวกผู้คุมเนี่ย ซิง ซิง แต่เพราะว่าถ้าเกมนี้ปรับภาพถ้าคอมผมมันสเปคแรงกว่านี้นี่เกมนี้จะกลายเป็นเกมภาพสวยเนี่ย คือถามว่าการ์ดจอผมอะไร กิกะไบต์หรืออะไรสักอย่างอะไรทุกคนรู้แต่ว่าเป็นระดับ 1060 ซึ่งแน่นอน ไม่ใช่ทุกคนฟังเสียงพัดลมนี่ นั่นแหละทุกคน ยังแม่มกูต้องมาหันกล้องใหม่ด้วย ง่าย perfect นี่แน่ปิว นี่แน่ เนี่ย ระเบิด มานี่ไอ้บอสมานี่มานี่ไอ้บอส กล้องกูร่วงยังวะโอเคไม่ร่วง ใจเย็นไอ้พวกหอย นับ มาดิมาดิ อันนี้มึงระเบิดเองนะ ผมไม่ได้ยิงมันระเบิดนะมันระเบิดตัวมันเอง ซิง ซิง เนี่ยขึ้นได้ละ ขึ้นแล้วค่ะ วันก่อนผมยังเห็นไดโนเสาร์ขึ้นได้เลยทำไมมนุษย์ขึ้นไม่ได้วะ วันก่อนผมยังเห็นไดโนเสาร์ขึ้นในตู้เวทนี่ได้เลย อะไรครับนะ ขอวิ่งไปดูก่อนนะทุกคน เอาไปจับก้อนดินนี่มาไงวะเนี่ย จะอี ฆ่าแบบนี้กูว่าใช่แล้วล่ะ ตายซะไอ้พวกไดโนเสาร์ อยู่ในรังใช่ไหมตายให้หมดนี่ไงว่าแล้วออกมาเป็นเบือ เพราะว่านับวันไดโนเสาร์นี่มันยิ่งเหมือนปรสิตเหมือนแมลงนะมันดูไม่เหมือนไดโนเสาร์เหมือนเอเลี่ยนมากกว่า และผมยังงงอยู่เลยว่าไอ้ความสามารถพวกนี้มันไปเอามาจากไหนหรือมันไปโดนสารเคมียุคไหนมา หรือมันโดนระเบิดนิวเคลียร์อะตอมิก หรือมันโดนเฟรดดี้ครูเกอร์ควบคุมอันนั้นไม่น่าจะเกี่ยวแล้วล่ะ หรือมันโดนตัวอะไรสักอย่างกัด มาดิระเบิด โดนย่างสดยังไม่ตายอ่ะคิดดู โดนย่างสดมันยังไม่ตายอ่ะคิดดูทุกคน เนี่ย มาดิ บึ้ม ระเบิดตุ้มต่ำสลัมเบ้เละเทะเปื้อนกันไปหมด ปั๊บ โอเคได้เวลาไปที่ฐานถัดไปละแต่ขอเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อน โว้โว้ โว้ ตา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  ตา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  อันนี้ขึ้นด้านบนเลย ตกไปตายเองนั่นน่ะตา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  โอเคน่าจะหมดแล้วแหละถ้างั้นก็ skip